สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับผม เอาเลยนะครับ อ่า ได้ได้ยินเสียงไหมคุณอังกูล สวัสดีครับ คุณเพชร สวัสดีครับ คุณเชน สวัสดีครับ ตอนนี้ดูอยู่ห้าห้าท่านนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ เสียงเป็นไงบ้างบอกได้นะครับ คุณอังกูลบอกเสียงไม่ออก เสียงมายังเอ่ย คุณอัลติเมทสิบสามบอกว่ามาดูครับ ขอบคุณครับ นะฮะ เดี๋ยวขออนุญาต อ่า เช็คชื่อก่อน เดี๋ยวพูดไปด้วยนะครับ วันนี้ได้อ่า Holiday Gift Edition มานะครับ เป็น Zendikar Rising Bundle นะครับ เสียงเป็นไงบอกได้นะครับ เสียงเป็นยังไงบ้างครับ โอเค อ่านะฮะ คุณอากูลบอกว่าได้ยินแล้วครับ ขอบคุณครับ คุณเชนบอกไม่ทันตั้งตัว คุณอัลติเมทสิบสามบอกมาแล้ว โอเค คุณอากูลบอกกำลังฟังเรื่องมอเตอร์ <laughs> โอเค นะฮะ นี่เป็นไลฟ์สดนะครับ เปิด Gift Edition นะครับ Magic the Gathering นะครับ ไม่รู้มีใครรู้จักบ้าง ก็คอมเมนต์มาได้เรื่อยๆนะครับ ตอนนี้อ่านคอมเมนต์ไปด้วยนะฮะ นี่ อ่านคอมเมนต์ไปด้วยนะฮะ <laughs> มีเช็คชื่อด้วยอ่าคุณเชบอกโอเคครับ เริ่มเลยนะฮะ ตอนนี้ดูอยู่ห้าท่านนะครับ นี่คืออ่าซื้อซื้อมาจาก Nerd Unit Trading Card Game นะครับ ใครสนใจการ์ดเมจิกก็ติดต่อเขาได้นะครับ อ่า เจ้าของชื่อคุณเอิญ อ่า นิสัยดีนะครับ คุยคุยดีอยู่นะครับ อ่า อันนี้เป็นการ์ดที่ผมมาสั่งมาจาก Card Kingdom นะครับ นี่ Rankle Master of Plank นะฮะสองใบ Zenith Flare แล้วก็ Robber of the Rich สามใบนะครับ แล้วก็นี่ Embercleave ใบที่สี่นะครับ เพื่อเอามาใส่ deck นะฮะ ก็โดนไปหลายอยู่นะครับ โดนไปหลายอยู่ ใส่นี่ฮะ ตัวครอบมา แข็งแรงดีมากนะครับ คุณเชนบอกผมไม่รู้ <laughs> คุณอัลติเมทสิบสามบอกเล่นบ้างไม่จริงจังครับ แค่ยูกิก็หมดตัวแล้ว อุ้ย ผมว่ายูกิเผลอๆจะแพงกว่าการ์ดเมจิกอีกนะ อ่า ดูอยู่หกท่านนะครับ เอาแล้วนะ ตัดเลยนะครับ คัตเตอร์ ยี่สิบ บาท มาแกะกล่องนะฮะ Gift Edition Zendikar Rising นะฮะ นี่ อ่า ตัวปกมันก็จะแบบเหมือนฟอยๆนะฮะ มันจะเหมือนเป็นฟอยล์วิ่ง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 นะฮะ ให้เราแบบดูตื่นตาตื่นใจนะฮะ นี่ชึบชึบ อ่า นะครับ ซึ่งตัว อ่า Gift Edition เนี่ย มันก็เหมือนกับ bundle นั่นแหละนะฮะ แต่ว่ามันจะมี collector ให้อีกหนึ่งซองด้วย นี่ฮะ คุณเชนบอกเจ็บทีช็อก <laughs> เนี่ยครับ ในตัว Bundle Gift Edition นะครับ ก็จะเหมือน Bundle ทั่วไป แต่ว่าที่พิเศษขึ้นก็คือจะมีลูกเต๋าที่ลูกใหญ่ขึ้น แล้วก็จะเป็นสีพิเศษนะครับ ตัวกล่องด้านในก็จะเป็นฟอยๆนะครับ เป็นแบบวิงวิงแบบนี้เหมือนกัน วิงวิงแบบนี้เหมือนกัน แล้วนอกจากอ่า ซอง booster ดับสิบซอง แล้วยังมี collector ให้หนึ่งซองด้วยนะครับ แล้วก็มีอ่าตัว Alternate Art Premium ตัวนี้เป็น Charix The Raging Isle นะครับ แล้วก็อ่ายี่สิบ Land Foil แล้วก็ยี่สิบ Regular Basic Land ซึ่งไม่ใช่ Full Art นะ เป็นแบบ Land ธรรมดานะครับ อ่า นี่นี่นี่ เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นแค่รูปอ่ะอ่ะกระดาษจะแข็ง แข็งขึ้นจากอันที่แล้วนะครับ แข็งขึ้นนะครับ นี่ ด้านนี้ก็เป็นรูป art อ่า ชาว ชาวแก๊ง ชาวแก๊งนะฮะ ชาวแก๊งคออะไรของเขาเนี่ยแหละ อ่า แล้วก็เป็นคออะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้นะครับ คออะไรสักอย่าง คุณเพชรบอกว่าผมไม่รู้อะไรเลย ไม่เป็นไรครับ คุณเชนบอกจั่วช็อกต่อไหมครับ <laughs> นะครับ ก็ได้ อ่า รูปภาพมาหนึ่งอัน แล้วก็ข้างในเนี่ยฮะจะเป็น จะแกะออกมาได้นะครับ จะแกะออกมาได้ เออ ค่อนข้างสวย ปกติผมจะไม่แกะออกมา แต่วันนี้จะแกะมาแล้วกัน เพราะว่ามันสวยนะครับ แกะให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ เนี่ยฮะเขาจะมีกาวติดอยู่ฮะ ไม่ ไม่เหนียวเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น เราก็จะดึงออกได้ง่ายนะครับ เพราะว่าเขาทำมาไว้ให้กลางมันเป็นแบบนี้ครับ นี่ โอ้โห นี่ฮะ สวยงาม ดีนะวันนี้กล้องค่อนข้างวายนิดนึงนะครับ ทำให้เห็นภาพได้ทั้งหมดนะครับ นี่ ไปเอา ไปเอาเหมือนอะไร Stormbreaker ไม่ใช่ <laughs> นี่ฮะ สวยดีนะ สวยมากเลยอะแผ่นเบิ่มเลยนะฮะ อ่า โอ้ย ขนาดไอ้ขอบนี่ยังวิบวับเลยนะ นะฮะ อ่า อ่า คุณอังกูลบอกว่าผมสั่ง Horizon Zero Dawn The Board Game รอของปีหน้า อ๋อ สั่งไปตั้งแต่สอง สองพันสิบแปด โอ้โห นานมาก คุณ Ultimate สิบสาม บอกว่าอย่างสวย นะฮะ แล้วมันมีกล่องข้างล่าง ก็คือกล่องกระดาษธรรมดา ใส่มาให้มันเต็มๆไปอย่างนั้นแหละนะครับ คุณอังกูลบอกว่าที่ตอนมี Massive Darkness ภาคแรก อ๋อ โอเคครับ บอร์ดเกมผมไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่ ผมมีนิดเดียวเอง ห้าหกเกมเองนะครับ นี่ฮะ นี่คือกล่องลายเดียวกับเมื่อกี้นะครับ ข้างใน นี่วิ่ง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 นะครับ แล้วก็จะมีคัดเฉียงเฉียงเพื่อให้เปิดง่ายๆนะครับ นี่ ฟาบ ในกล่องนะครับ นี่ ลูกเต๋า อ้าว ทำไมมันเป็นแบบลายหินอ่อน ลายนี้ผมว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เป็นลายหินอ่อน เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ ปึ๊บ นี่ นี่ฮะ เลขยี่สิบก็คือจะเป็นโลโก้ของ Zendikar Rising นะครับ นี่ ออกแนวหินอ่อนหินอ่อนนะครับ สวยดี แต่ว่าผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะว่าก่อนหน้านี้ตัวที่เป็นของ อ่า อะไรนะ ไอ้นั่นน่ะ ก่อนหน้านี้ Throne of Eldraine อ่ะ มันเป็นสีม่วงนะครับ แล้วมันสวยมากเลย คุณเชนบอกอลังการงานสร้าง คุณอังกูลบอกว่าภาคสองไม่รู้จะได้เมื่อไหร่อ๋อน้องโอ๊คสวัสดีครับอ่า แล้วในกล่องนะครับก็จะมี ถาดใหญ่ แล้วก็มีถาดเล็กนะครับถาดเล็กแล้วก็ไว้ทอยลูกเต๋าก็ได้นะฮะนี่เอาไว้ทอยลูกเต๋าก็ได้แต่ผมจะไว้คั่นการ์ดนะฮะจะไว้คั่นการ์ดมากกว่า อ่านะครับในนี้ก็จะมี ซอง booster นะฮะซอง booster ซอง draft นั่นแหละสิบซองนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ามีสิบซองนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี่ Collector Booster หนึ่งซองสุดยอด สุดยอด นะฮะแล้วก็มีนี่ ตัว ที่เป็นฟอยล์นะฮะนี่ แกะแกะเลย อ่านี่ครับ ก็เป็น promo ประจำกล่องนี้นะครับก็คือ Charix The Raging Island นะฮะไล่สีได้ศูนย์ สิบเจ็ดอ่าความสามารถไม่พูดแล้วการไปหาดูเองนะครับ Charix นะครับแล้วก็มีนี่ foil basic land นะครับที่เป็นอ่า basic ธรรมดานะไม่ใช่ full art นะครับเป็นลายเดียวกัน นะฮะ สี่รอบยี่สิบใบนะครับแล้วก็มี promo หนึ่งใบก็คืออ่ายี่สิบเอ็ดใบนะฮะ plain นะฮะ land ขาวสวยไหมสวยไหมเดี๋ยวซูมหน่อยนะฮะ สวยเนาะสวยมากเลยอ่ะ น้องโอ๊คบอกว่าไลฟ์ตั้งแต่เช้าเลยนี่ได้ได้มาเมื่อเมื่อคืนเนี่ยครับได้มาเมื่อคืนก็เลยไลฟ์เช้าซะเลยนะฮะนี่ island นะฮะสวยงาม Swamp นะฮะ Mountain โอ้โหสวยมาก Forest นะครับนี่ แล้วก็กลับมา Island ไอ อะไรนะ Plain เหมือนเดิมนะฮะเป็น ลายเดียวกันสี่ครั้งก็คือยี่สิบใบนะครับสวยงามสวยงาม อ่ะ แล้วก็จะเป็น basic land ที่ไม่ฟอยล์นะฮะเหมือนเมื่อกี้แต่ไม่แต่ไม่ฟอยล์อีกยี่สิบใบเพราะฉะนั้นซองนี้ผมจะไม่แกะแล้วกันนะฮะเก็บไว้งี้ก่อนอ่ะ อ่านะครับแล้วก็มีใบสอนวิธีการเล่นเล็กๆนิดหน่อยนิดหน่อยนะฮะอ่า เราก็จะข้ามมันไปว่าเราไม่สนใจมันสักเท่าไหร่นะฮะ นี่นี่คือประเด็นของเรานะฮะสิบซอง draft แล้วก็หนึ่งซอง collector คุณเชนบอกว่าอา Arena พี่ full art พร้อมเนื้อใช่ <laughs> นะครับอ่ะ เราจะมาเริ่มกันที่ซอง booster draft ก่อนนะฮะเราจะได้หน้า เจสสี่ซอง ได้หน้า ไอ้นี่มันชื่ออะไรนะ <laughs> อะไรวะ จำชื่อมันไม่ได้ไอเนี่ยสี่ซองแล้วก็ เอ่อนาฮิลีสอง นะครับเราจะเปิดนาฮิลีก่อนละกัน น้องโอ๊คบอกว่าวันนี้เกมต่อไหมน่าจะดึกๆนะครับ นี่ ซองแรกนะครับ <coughs> อะไรนะซองแรกนะฮะ เป็น common ที่ เหมือนว่าจะจะเล่นได้แต่ยังไม่เห็นใครเล่นเลยนะครับ อ่ามีกรอบโชว์จอบ <laughs> ขอบ showcase อ่าลิ้นพันกันนะ ขอบ showcase uncom uncom สอง uncom สามแล้วก็ เอ๊ะ อ๋อสีเขียวครับ Aura Leaf Ooze นะฮะ Aura Leaf Ooze บวกเม็ดนะฮะแล้วก็ได้ land full art ทุกซองนะฮะได้ land full art ทุกซองราคาไม่ค่อยมีเท่าเท่าไหร่นะฮะราคาน้อยราคาน้อย คุณเชนบอกวิเวียน ไม่ใช่ ตัวนี้ไม่ใช่วิเวียน อะไรนะ <laughs> จำชื่อไม่ได้จริงๆนึกนึกไม่ออก อ่าต่อมาซองที่สองนะครับ common หนึ่งเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีมีมีฟอยล์อะไรวิงวิงด้วย น่าจะเป็น land full art foil เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกัน สามสี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง ปึ๊บอุ้ย mythic ใบแรกนะครับ Leyline Tyrant นะฮะ เป็น dragon ร่างสี่ได้สี่สี่นะครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้เป็น land ฟ้าแดงนะฮะ full art foil โอ้โห หลายร้อยอยู่หลายร้อยอยู่นี่โอ้โหนี่ น่าน่าจะประมาณสองสองสองร้อยกว่าบาทได้นะน่าจะเกินสองร้อยอยู่ สวยมากเลยนะโอ้โหสุดยอด ใบนี้แบบเหมือนผมว่าเป็น signature ประจำชุดนะครับคือถ้าพูดถึงชุดนี้ก็คือต้อง land land สองด้านนะครับ full art แล้วยังเป็นฟอยล์ด้วยนะฮะ แล้วแถมในซองนี้มี mythic ด้วยนะฮะตอนนี้พอดีเราไลฟ์สดอยู่ผมเลยไม่รู้จะขึ้นราคายังไงเหมือนเหมือนกันนะครับแต่ว่าซองนี้คุ้มนะฮะซองนี้คุ้มคุ้มซองมาก ตอนนี้ดูอยู่เก้าท่านสวัสดีครับน้องโอ๊คบอกว่าป้ากลายเป็นน้ำจิ้มไก่ <laughs> สมุนไพรหลวงพ่อรักษาได้ทุกอาการ เอ่อเจ๊คนนี้ชื่อชื่ออะไรนะผมจำเจ๊ป้าคนนี้ไม่ได้อะ คือรู้ชื่อแหละแต่ว่าไม่ได้เล่นการ์ดไปสักพักก็เลยลืมนะครับ คุณเชนบอกวิบวับเลยอ่าสองที่สามนะครับ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อ่า uncom หนึ่ง uncom สอง uncom สาม Rare อ๋อคาสะ รอยเชสเซอร์นะครับอ่า Copy Instant Sorcery อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ Full Art Basic Land นะครับ Swamp แล้วก็ Token Drake เออสวยนะ Token Drake สวยนะครับ เจสซองที่สี่อ่าซองที่สี่นะครับ เมื่อกี้ mythic ได้ Leyline Tyrant ไปนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ uncom หนึ่ง Relic Axe uncom สอง Cleric uncom สามอ่า Merfolk Windrobber นะฮะ เป็นอ่าใบใน deck Rogue นั่นเอง แล้วก็ เฮ้ย อ๋อ ไม่ตกใจ เขียว โอ้ mythic ใบที่สอง Turntimber Symbiosis นะครับ ใบนี้ก็ประมาณเจ็ด เจ็ดแปดเหรียญมั้งครับ ประมาณนี้ ประมาณเจ็ดแปดเหรียญ ได้ mythic แล้วสองใบนะครับ ได้ mythic ด้วย ได้ rare ได้ rare foil ด้วยนะครับ เป็น land สองหน้าฟอย อ่า ก็ผมว่าคุ้มนะ คุ้มแล้วนะครับ ซองที่ห้านะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ คุณเชนบอกสีเขียวไม่ได้เล่น น้องโอ๊คบอกเมื่อเมื่อเมื่อคืนพี่ไปต่อไม่เป็นเลยไม่ไม่มีใครบอกนั่นดิ น้องทีไม่ยอมมาดูฮะ คุณอัลติเมทสิบสามบอกว่าสัญลักษณ์สามเหลี่ยมหน้าชื่อนี่คืออะไรครับ เมื่อกี้ใช่ไหมครับ สัญลักษณ์สามเหลี่ยมหน้าชื่อของ อันนี้ใช่ครับนี่นี่ฮะ Turntimber Symbiosis คือเขาบอกว่า มันมีความสามารถด้านหลังได้ครับ คือตัวนี้บอกว่าเลือกได้ว่าจะลงหน้าไหน อ่า ถ้าถ้าใช้หน้านี้เป็น sorcery ถ้าใช้หน้านี้จะเป็น land นะครับ ลงมา tap ยกเว้นว่าถ้าลงมาตั้งจะจ่ายสาม life นะครับ นี่ประมาณนี้ แล้วก็ใบที่เปิดได้ที่เป็น foil rare นะครับ นี่นี่ครับ สวยสวย ขออนุญาตแยกไว้นี่แล้วกันนะ สวยสวย แล้วก็ อ่า เมื่อกี้เลยนะ Turntimber Symbiosis นะครับ นี่ mythic ที่ได้นะครับ แล้วก็ อ่า Leyline Tyrant อ่า นะฮะ คุณ พิพัฒนาบอกว่าสวัสดีครับพี่เกือบไม่ทันดู คุณเชนบอกว่าถ้าสีขาวหน้าขนก็อาจจะนี่ <laughs> คุณอัลติเมทสิบสามบอกใช่ใช่ใช่โอเค ต่อนะครับ uncom สอง อะไรเนี่ยเปื้อนอะไร อุ้ย มัน ปิ้น ปิ้นพลาด เป็นรอยเลย ผมว่าใบนี้น่าจะเป็น อ๋อ น่าจะเป็นตัวนี้แหละนะครับ เราจะได้รู้ชื่อเขาแล้ว น่าใช่นะ อ้าว ไม่ใช่ <laughs> มูลาสะ สีฟ้า Glasspool Mimic นะครับ ตัวนี้ก็คือตัวโคลนนั่นเองนะครับ เป็น Shapeshifter Rogue นะครับ Copy Creature you control นะครับ นี่ เลือกได้สองด้านว่าจะลงมาเป็น land ก็ได้นะฮะ หรือจะลงมาเป็น creature ก็ได้อ่า ต่อมานะครับซองที่หกนะฮะหน้าเจส นี่ คุณอัลติเมทสิบสามบอกว่าตามไม่ทันแล้วชุดสุดท้ายที่มีคืออมองเกตอ๋อยังไม่นานนะครับยังไม่นานเท่าไหร่คุณเชนบอกชานดราไม่ใช่นั่นมันสีแดง สามสี่ห้าหกเจ็ด แปด เก้า เอ๊ะมีฟอยล์เหรอ uncom หนึ่งนะครับ uncom สอง Relic Vial uncom สาม คาซูฟูรี่แล้วก็ ขาว mythic อีกอีกปะ mythic อีกปะ mythic Squad Commander ฮะ คอ Warrior ทั่วไปไม่ค่อยมีราคาเท่าไหร่ foil common รอย Eruption โอเค ใบนี้โอเคนะใส่ deck แดงนะครับใบที่สามแล้วที่เป็นฟอยล์นะครับดีใจ ดีใจเอาไปใส่ deck แล้วก็ token copy นะฮะอ่าโอเค ต่อมา ซองที่ เจ็ด แปดเก้าสิบอ่ะซองซองที่เจ็ดแล้วนะครับ น้องโอบอกแก๊งหิวดึกคุณเชนบอกโรกโมเด็ก คุณพิพัฒนาบอกว่าเราการที่พี่เปิดเปิดไว้เก็บไว้เหรอครับใช่ใช่ครับเก็บไว้ เก็บไว้ด้วยนะครับแล้วก็เอาไว้เล่นด้วยนะครับสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ อ่าอุ้ย uncom หนึ่ง Relic Amulet uncom สองอ่า Fireblade Charger นะครับเป็น uncom ที่เล่นได้ Malakir Rebirth นะครับแล้วก็ สีดำอุ้ย ขอ mythic สีดำใบขุดใบขุด ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว อะไรอ่ะอะไรอ่ะ ใบ sac Soul Shatter นะครับใบสั่ง sacrifice opponent sac อ่า creature ค่าไล่สูงสุดหรือ planeswalker ค่าไล่สูงสุดไม่ไม่ไม่ค่อยมีราคานะครับไม่ค่อยมีราคาเท่าไหร่ แล้วก็ land full art อ่า อันนี้ได้สอง mythic ได้ foil rare ถือว่าคุ้มคุ้มแล้วนะครับ ผมว่าคุ้ม อ่า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอุ๊ยได้ปู ปู showcase ใบนี้ประมาณสองเหรียญได้นะครับ ประมาณ ห้าห้าสิบกว่าบาทก็ถือว่าคุ้มซองไปแล้วนะครับ อ้าวคุณวีรพงษ์มาแล้วสวัสดีครับคุณวีรพงษ์ จี เอ็ม <laughs> คุณวีรพงษ์ จี เอ็ม นะฮะเปิดมาได้ปูเลย นี่ปูไว้นี่รังสวย คลิลิก Scion of the Swarm นะครับ แล้วก็ อุ๊ย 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 land ฟ้าแดง land ฟ้าแดงนะครับ สองข้าง เหมือนใบนี้นะฮะ นี่ นี่จะเห็นได้ว่านี่คือเวอร์ชันปกตินะครับ นี่ นี่เวอร์ชัน full full art ครับผม รูปคนละรูปเลยนะ ถึงแม้คล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าคนละรูปเลยนะ เนี่ยครับ วาดคล้ายๆกัน แต่คนละรูปเลยนะ คนละคนวาดด้วยนะฮะ คนละคนวาดด้วย คือทางเมจิกเขาให้คอนเซปต์การวาดไปนะฮะ แล้วก็แล้วแต่ artist จะวาดมานะครับ สวยมาก สวยงามมากฮะแล้วก็ basic land full art คุณพิพัฒนาบอกพี่ขายไหม ไม่ได้ขายครับ ไม่ไม่ได้ขายสองที่เก้านะครับ ใครอยากซื้อก็นี่ฮะ นี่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 เจ้านี้ครับ เจ้าประจำผมที่ซื้อการ์ดนะครับ Nerd Unit Trading Card Game ครับ ลองไปหาซื้อกับเขาได้นะครับ ในเฟซเขานะครับ นี่ Nerd Unit Trading Card Game อ่ะปึ๊บปึ๊บมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ uncom หนึ่ง uncom สอง uncom สามแล้วก็ฟ้าสีฟ้า Saret San the Trickster นะครับ เออ deck Rogue นะครับ deck Rogue ได้ใส่แล้วครับ deck Rogue อ่า แฟลตด้วยลงมาตีเข้า life แล้ว อ่า ขุดเอา creature ฝั่งตรงข้ามขึ้นมา play นะครับ ยึดเลย อ่าโอเคนะ เค ยู ใช้ได้ ต่อมาซองปกติซองสุดท้ายเดี๋ยวจะมี collector นะครับ ดูอยู่สิบท่านสวัสดีทุกคนครับ น้องน้องโอ๊กเดี๋ยวเจอกัน คืนนี้จะมีเกมนะครับ คืนนี้จะมีเกมนะครับ น้องน้องโอ๊กหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่า Acquisition Cinder Chasm Jewelry Disruption นะครับ แล้วก็ Grakmaw ก็ไม่ค่อยมีราคาครับ <laughs> Grakmaw แล้วก็ Basic Forest Full Art สวยงามนะครับ นะครับ ใบที่มีราคาก็จะประมาณนี้นะครับนี่ ได้ mythic มาสองใบแล้วก็ land full art foil นะครับ แล้วก็มีปูนะครับ นี่ ใบที่มีราคาก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ก็ถามว่าคุ้มคุ้มกล่องไหมไม่ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ ลองลองคิดราคาดูแล้วกันครับ แล้วก็นี่ Collector Edition ซองที่วิบวับทั้งซองนะครับ วิบวับเกือบทั้งซอง นี่ แกะมาแรกเจอ token foil ก่อนเลย <laughs> token foil นะครับนี่ คุณวีรพงศ์บอกอุปกรณ์ deck Rogue ครับผม นี่ foil common หนึ่ง foil common สอง foil common สามโอ้โห เวลาจับแล้วมันแบบหนาๆแน่นๆจริงๆ common สี่ common ห้าอุ้ย อุปกรณ์ deck Rogue Bloodchief's Tryst นะครับ ฟอยด้วย uncom โอ้โห foil uncom อุ้ย อุปกรณ์ deck แดง <laughs> Spikefield Hazard นะครับ โอ้ อ้าว มันเหมือนเหมือนไม่เป็นรอยนะครับ มันมันเหมือนเป็นรอย เหมือนเป็นรอยแบบลูกลูกกลิ้งเวลาปิ้นอะไรประมาณนี้ฮะเป็นรอยลูกกลิ้งนะฮะ Basic Full Art Forest Foil นะครับ แล้วก็ rare ธรรมดาที่ไม่ได้เป็นฟอยล์นะครับปึ๊บ แต่ว่าเป็นอ่า Extend Art นะครับ Master of the Wind Master of Wind นะฮะไล่สีได้หนึ่งสี่ Sphinx Wizard ต่อมาเป็น Mythic Rare Mythic Rare Mythic Rare ใบที่หกสิบสามน่าจะเป็นสีขาวไหมอุ๊ย อุ๊ย Planeswalker อุ๊ย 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 โอ้ Jade foil นะครับ Jade foil โอ้ย แจ่มแจ่ม Jade foil แล้วก็สล็อตที่ถัดมาจะเป็น common ที่เป็น showcase นะครับ อ่า common showcase แล้วก็ common showcase อีกหนึ่งใบ แล้วก็ rare อันนี้น่าจะเป็น showcase นะครับ เพราะว่าเบอร์สองร้อยเก้าสิบแปด ฟับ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 โอ้ Skyclave Shade ใบนี้ผมได้ใบที่สี่พอดีนะครับ ครบสี่ใบพอดี Skyclave Shade นะฮะ แล้วก็ foil common อุ้ย ดี Akoum Hellhound ใส่ deck พอดีนะครับ ใส่ deck แดงพอพอดีเลยปึ๊บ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  foil rare มีพลัง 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 สามสามช้างเหรอ ช้างแน่เลย ว้ายช้างใบที่ห้า <laughs> ช้างใบที่ห้านะครับ แล้วก็ ฮะ foil ที token <laughs> หมดแล้ว หมดแล้วนะครับ สรุปก็อันนี้ก็มี Jade foil นะครับ นี่ มี Skyclave Shade มี Master of the Wind แล้วก็ที่เหลือก็ธรรมดานะครับ ซองนี้ไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่นะครับ ได้ Jade foil มานะครับ นี่ เป็นซอง collector ที่อ่าถือว่าทำธรรมดานะครับ ไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่อ่ะคุณวีรพงศ์บอก โอ้แจ่มครับ นี่นะฮะ นี่ ทั้งหมดที่เปิดได้นะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวดูแลอื่นก่อน นี่เกล็กมาวอ่ะเกล็กมาวอ่า อ๋อ ตัวนี้ชื่อนิสะครับ นิสะ นี่ ตัวนี้ชื่อนิสะ นึก นึกออกแล้วนะครับ ชื่อนิสะ ก็แลก็ไม่ค่อยแลมีราคาไม่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับนี่อ่า อ่านี่ฟลอยสวยนะครับ นี่แลไม่ค่อยมีราคา ไม่รู้ว่า คุ้มหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวจะลองไปใส่ไปเช็คราคาแล้วก็ไปใส่ในคอมเมนต์ดูนะครับว่า อ่าคุ้มค่าคุ้มราคาหรือเปล่า นี่ก๊าซก๊าซพูมิมิกนะครับ อ่ามีอันนี้ด้วย Merfolk Windrobber นะฮะ rare หมดแล้วมั้ง หมดแล้วมั้งครับ อ่าคุ้มเฮลฮาวใบธรรมดา อ่าขอบ showcase อ่าโอเค ออลาลิฟอูด คาสะสคอต โซแชตเตอร์ ซาเรตกริกมาว อ่ากัสพูมิมิกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด นะครับแล้วก็ เลไลไทแลนด์ นี่เลไลไทแลนด์นะฮะ อ่าเลไลไทแลนด์ เทิร์นทิมเบอร์ซิมไบโอซิส foil rare เป็น land full art นะครับนี่ของตัว bundle นะฮะ มีปู นะครับแล้วก็ฟ้าแดงอีกหนึ่งใบนะฮะฟ้าแดงอีกหนึ่งใบ แล้วก็ตัว อ่า collector ได้เจสได้เจสฟอยนะครับแล้วก็ได้สกายเคปเชดมาสเตอร์ออฟวินนะฮะแล้วก็ บัต บัตเทิร์ชีฟเอ้ยบัตชิฟเทิร์สสไปฟิลฮัสซาดอาคุมเฮลฮาวแล้วก็คาซานดูเมมมอสโอเคครับผม คุณเชนบอกลิเลียนาไม่ใช่นั่นมันสีดำ <laughs> คุณวิรพงศ์บอกกำลังขับรถเข้ากทมอ่าสำหรับวันนี้นะครับ เปิดครบเรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้ครับ jookkui ขอลาไปก่อนนะครับใครสนใจก็ jookkui ไม่ไม่ไม่มีขายนะครับไปติดต่ออ่า Nerd Unit Trading Card Game เอานะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีทุกท่านสวัสดีครับสวัสดีคุณพิพัฒนา คุณวีรพงศ์นะครับคุณเชนน้องโอ๊ก ก็ คุณอัลติเมทสิบสาม มีใครอีก <laughs> คุณอังกูล นะคุณเพชรฟิชชิ่ง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสิบท่านตอนนี้บ๊ายบายครับจบคลิปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีครับ